สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ มื้อนี้พามาอัปเดตรถไถนานั่งขับนะครับ จากเดินตามเป็นนั่งขับนะครับ คือว่านี่นะครับ ที่ได้เสริมปีกออกมาใหม่นะครับ ช่างเพิ่นเสริมให้มีพื้นที่การยืนการเหยียบนะครับ มีราวกันตกนะครับ ด้านหลังก็มีใส่ใหม่นะครับ ที่ว่าติดหลังคาได้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เพิ่นได้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับ สามารถถอดได้เบิดนะครับ ใส่น็อตยึดนะครับ ถอดซ่อมบำรุงได้นะครับ เฮ็ดแบบคือกันกับของลูกค้าอยู่อุบลราชธานีนะครับ ตัวนี้คือรถของช่างเองนะครับ เอามารีโนเวทใหม่นะครับ นี่คือผลงานนะครับ ตัวเก่าเพิ่นว่ามันผุนะครับ เพิ่นเลยได้สร้างขึ้นใหม่นะครับ สร้างเฮ็ดเพื่อให้เป็นต้นแบบนะครับ ให้ลูกค้าที่สิมาเฮ็ดนำก็ได้เบิ่งนะครับว่านี่ล่ะ รถช่างก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้สอบถามลูกค้านำว่าสนใจแบบนี้รึเอาแบบใหม่นะครับ สิได้มีตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ เพิ่นก็ได้เฮ็ดไว้นะครับ เหล็กก็หนาดีนะครับ เหล็ก 5 มิลนะครับ ช่างก็ได้ทำการเชื่อมไว้เป็นจุดเป็นบางหม่องนะครับ เพื่อสิได้ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็เจีย แล้วก็สิได้ถอดลงสีนะครับ เบาะนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ใหม่ เอามาใหม่นะครับ ใส่ใหม่ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือรูใส่ยึดน็อตหลังคานะครับ ยึดน็อตใส่เสาหลังคา กันแดดนะครับ กันฝนนะครับ นี่นะครับ เอามาเฮ็ดใหม่นะครับ เสริมเติมแต่งใหม่นะครับ เพิ่นว่าไว้ถ้าแก่ข้าวนะครับ แก่ข้าว เดี๋ยวจักหน่อยก็ถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ เพิ่นก็สิได้แก่ข้าวนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดหรือ FC ท่านใดสนใจนะครับ ก็สอบถามทางด้านช่างได้เลยนะครับ โทรสอบถามราคาว่าเท่าใดนะครับ เฮ็ดแล้วเบ็ดเสร็จสิเท่าใดนะครับ ก็สอบถามเอานะครับ ผู้ต้องการติดผานหน้า ติดไฮดรอลิกผานหลังนะครับ ก็สอบถามนะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ให้สอบถามกับช่างเอาเองนะครับ ว่าช่างสิสามารถซ่อยได้เท่าใดนะครับ ถ้าบ่เหนือบ่ากว่าแรงก็ช่างก็สิผลิตให้นะครับ ตัวนี้ก็สอบถามช่างแล้วก็ต่อรองเอานะครับ ผมก็มามีหน้าที่แค่ว่าลงคลิปให้ลูกค้ากับ FC เบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ บ่ทันลงสีนะครับตัวนี้ ถ้าลงสีก็สิสวยงามนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งขั้นตอนการลงสีนะครับ ว่าสิงามปานใดนะ คันลงสีแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ให้เบิ่งการประกอบไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ติดตั้งชิ้นส่วนนะครับ เพราะว่าตัวเก่าถอดรื้อเบิดนะครับ บ่จ่งไว้แม้แต่อันเดียวนะครับ ถอดรื้อออก บ่ได้เอามาประกอบ เหลือแต่แผ่นพื้นนี้นะครับ แผ่นพื้นหม่องเหยียบ ใช้เหยียบนี่นะครับ เท่านั้นนะครับ ตัวเก่า เค้าโครงเก่าบ่มีเลยครับ มีแต่แบบใหม่ เอาใส่ใหม่เบิดนะครับ นี่คือเดินตามเป็นนั่งขับนะครับ ติดพวงมาลัย ติดล้อคู่หน้านะครับ มีคาน มีเบรก มีคันเร่งนะครับ ครบเบิดทุกอย่างคือเก่านะครับ นี่ก็ช่างเพิ่นก็เฮ็ดแบบคร่าวๆไว้นะครับ บ่ทันไล่เก็บรายละเอียดนะครับ บ่ทันได้เชื่อมแบบถาวรนะครับ แค่แต้มติดไว้ซื่อๆนะครับ ว่ามันสิอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเพิ่นก็สิไล่เก็บนะครับ ไล่เชื่อมให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็ยึดไว้เรียบร้อยนะครับ ยึดแล้ว แต่ว่าคันสิลงสีก็ถอดลงนะครับ ถอดไปลงสี แล้วก็จั่งค่อยเอามาประกอบนะครับ นี่คือสามารถถอดซ่อมบำรุงได้นะครับ รถคันนี้ก็เป็นคันที่สองนะครับ ที่สามารถถอดซ่อมบำรุงได้นะครับ หมุนน็อตออก ถอดออกเห็นภายในเลยนะครับ นี่คือรูปลักษณ์นะครับ รูปโฉมใหม่ว่าซั่นเถาะ โฉมใหม่นะครับ ของรถช่างนะครับ ที่ผมเคยถ่ายลงนะครับ เอามาเฮ็ดใหม่ รีโนเวทใหม่ให้มันสวยงามนะครับ พอลูกค้าได้มาพ้อก็สิได้ว่า เออ รถช่างก็เฮ็ดแบบนี้ก็ดูดีสวยงามคือกันนะครับ ก็สิได้ถามลูกค้าเพื่อความพึงพอใจนำนะครับ ว่าต้องการแบบนี้หรือต้องการดีกว่านี้นะครับ ใช้แบบจั่งซี้บ่ เอาจั่งซี้บ่ นี่นานะครับ ก็สิเฮ็ดให้ลูกค้ามั่นใจขึ้นนะครับ สามารถไว้วางใจให้ช่างผลิตให้นะครับ นี่คือรถต้นแบบนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับ FC กับลูกค้า ที่อยากมาให้ช่างประกอบให้นะครับ ผลิตให้นะครับ สนใจก็ติดต่อช่างได้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เอาไว้อัปเดตในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าลงสีแล้วนะครับ สวัสดีครับ